สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบลนะคะ กับแอดเขตลาดพร้าวคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ คลินิกเฉพาะทางที่รักษาโรคและอาการเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อและเส้นประสาททั้งหมดค่ะ ปัญหาที่จะช่วยในวันนี้คือเราควรจะเลือกฉีดวัคซีนข้างไหนดี คลิปก่อนหน้านี้ค่ะเบลได้บอกไปแล้วว่า เราควรจะฉีดวัคซีนข้างที่ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหัวไหล่หรือว่าฉีดในข้างที่เราไม่ถนัดเราจะได้ใช้งานได้ง่าย แต่มันก็จะมีปัญหาว่าถ้าข้างซ้ายเจ็บข้างซ้ายเนี่ยไม่ถนัดแต่เจ็บก็เลยต้องมาฉีดข้างขวาข้างที่ถนัดแล้วมันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานหรือเปล่า เอ่อก่อนที่จะไปเลือกนะคะ ที่จริงมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเลือกว่าสุดท้ายแล้วเราจะฉีดข้างไหนดีนะ มันจะได้ไม่เจ็บเพิ่ม แล้วก็จะได้ใช้งานได้คล่องเนี่ย เราต้องรู้สิ่งนี้ก่อนค่ะ ก็คือผลของวัคซีนเนาะที่จริงแล้วเนี่ยผลของวัคซีนไม่ได้มีผลอะไรต่อการบาดเจ็บเลย แต่ที่รู้สึกว่ามันเจ็บเนี่ยก็เพราะว่าโดนเข็มฉีดยาที่จิ้มลงบนกล้ามเนื้อนะคะ การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการแทงเข็มบริเวณลงไปบริเวณตัวกล้ามเนื้อเนาะดังนั้นจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการบาดเจ็บเล็กๆ แต่เป็นการบาดเจ็บแค่เพียงเล็กๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อมัดที่โดนเข็มฉีดยาเนี่ยเป็นบริเวณใต้ต่อของหัวไหล่นะคะ คุณพยาบาลจะจิ้มลงไป กล้ามเนื้อมัดที่โดนจิ้มอ่ะจะเกร็งเกร็งตึงๆขึ้นมาเล็กน้อย ดังนั้นหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยคนไข้จะรู้สึกว่ามันตึงๆหัวไหล่เมื่อยกเมื่อกางแขนออกแบบเนี้ยจะรู้สึกตึงๆ เพราะว่าตำแหน่งที่คุณพยาบาลฉีดเนี่ยเป็นฉีดลงบนตัวกล้ามเนื้อตรงกลางพอดีนะคะ ดังนั้นอาการที่เกิดขึ้นก็แค่รู้สึกว่ามันตึงๆเพิ่มขึ้นมา ความตึงเนี่ยถามว่าเท่าไหร่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตึงๆปวดๆขนาดเท่าประมาณไม่ไม่ใหญ่กว่าเหรียญบาทนะคะ เล็กๆนิดเดียวเป็นก้อนๆ ดังนั้นท่านใดที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหามากเนี่ยที่จริงแล้วก็แค่ขยันประคบเย็นในช่วงแรก แล้วก็ประคบร้อนบ่อยๆ อาการปวดๆตึงๆแค่เล็กน้อยแบบนี้ค่ะ มันก็จะหายไปประมาณ สองถึงสาม วันดังนั้นถ้ารู้สึกว่าไหล่ข้างที่มันเจ็บมากอยู่แล้วเนี่ยไม่อยากให้เจ็บเพิ่มก็หลีกเลี่ยงไปไปฉีดอีกข้างหนึ่งแต่ถามว่าถ้าอีกท่านหนึ่งรู้สึกว่าไหล่ข้างที่มันต้องฉีดเนี่ยเป็นข้างที่มีอาการตึงๆอยู่เล็กน้อย แต่ว่าไม่อยากรู้สึกเจ็บฝั่งตรงข้ามเพิ่มขึ้นมาแล้วอ่ะให้มันเจ็บข้างเดียวไปได้ไหมแบบนั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันแค่มีปัญหาเพิ่มขึ้นมาแค่อีกนิดหน่อย ที่จริงไม่ใช่เป็นปัญหาด้วยซ้ำแค่มันตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อที่โดนเข็มฉีดยาแค่นั้นเอง ถ้าไม่อยากรู้สึกแบบตึงๆสองข้าง ไม่อยากรู้สึกว่ามันไม่สบายตัว ก็เลือกเจ็บข้างเดียวกันก็ได้ แต่ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าข้างนี้ก็เจ็บไม่มากแต่อีกข้างนึงเนี่ยมีอีกกรณีก็คือถ้ารู้สึกว่าลักษณะงานมันต้องยกแขนขึ้นมาแบบนี้บ่อยๆนะคะมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานได้โดยเฉพาะท่านใดที่รู้สึกว่างานที่ต้องทำเนี่ยต้องยกแขนค้างไว้นาน แล้วก็เป็นงานที่ละเอียดอ่อนอย่างเช่น พวกวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอาการที่รู้สึกเคืองๆขึ้นมาอาจจะรู้สึกไม่สบายได้ แบบเนี้ยก็ฉีดในข้างที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็ได้แต่ว่าในกรณีที่ควรจะหลีกเลี่ยงเลยก็คือคนที่มีปัญหาไหล่ติดแบบรุนแรง อักเสบแบบรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะ เลือกฉีดในข้างที่อีกข้างหนึ่งจะดีกว่าเนาะแต่ว่าถ้าอีกข้างหนึ่งจะต้องใช้งานก็แค่ประคบบ่อยๆ ก็จะหายเร็วนะคะ ประมาณ สอง วัน สาม วันก็หายสนิทแล้ว ดังนั้นก็ลองพิจารณาดูค่ะว่าเราจะเลือกฉีดข้างไหนดีสำหรับท่านที่ไม่รู้จะเลือกยังไงดี ก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะคะ แต่ว่าแนะนำถ้าอยากสอบถามเนี่ยก็แจ้งรายละเอียดมาให้ชัดเจนว่าอยู่นิ่งๆ เจ็บประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เทียบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มานะร้อยหนึ่งรู้สึกปวดหัวไหล่มากๆ ห้าสิบ ก็ปวดกลางๆ ศูนย์ก็ไม่ปวดเลย ในกรณีคนไข้ที่มีปัญหาการเจ็บไหล่นะคะ โดยเฉพาะบางท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องเคยปวดไหล่ข้างนี้ แต่ตอนนี้หายสนิทแล้ว อันนี้ก็ฉีดในข้างที่ในในข้างที่เคยปวดได้นะคะ ก็คือในข้างที่ไม่ถนัดสามารถฉีดได้ แต่ว่าบางท่านเนี่ยก็มีปัญหาปวดสองข้างจะยังไงดี อันนี้ก็ส่งรายละเอียดเข้ามา แต่อย่าลืมบอกคะแนนความปวดที่ปวดอยู่แล้วด้วยนะคะ จะได้ช่วยเลือกให้ว่าควรจะเลือกฉีดข้างไหนดีสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับท่านใดที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอทำตัวสบายๆ เหมือนเราไปรับวิตามินค่ะ แล้วหลังฉีดจะไม่ค่อยมีอาการข้างเคียงอะไร เหมือนเบลที่มาทำงานได้ตามปกติเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ